อ่ะพ่อแม่พี่น้องไอ้เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้เจอหัวนี่บานเต็มโพนเลยพ่อแม่พี่น้องรอบโพนเลยมื้อนี้เนาะ ถือว่าลายกันพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บานเนี่ยเนาะ
พุ่นน่ะมีน้องหน้าเพิ่นกำลังมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นก็มีพ่อแม่พี่น้องข้างๆโพนทั้งลุมโพนพุ่นเนาะ
หลายเนาะ
ได้มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบานแต่บานก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามัน
เอาเมื่อเห็ดฉ่มเนาะ
ตามฤดูของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องแม่นแม่น เนาะป้าด
แต่แต่แต่มันก็ยังแข็งอยู่เลย
แข็งอยู่บ่
แข็งอยู่
พุ่นน่ะบาน ซาเมื่อมื้อเช้ามื้อ ธรรมการเมื่อคืนนี่เนาะน่าจะพอดีเนาะ
พอดีมากันคืน
แม่นการเมื่อคืนเมื่อวานนี่คิดว่าออกแล้วบ่นี่ กำลังลุดิน
ตอนตอนแดงอ่ะ
เนาะ
ออกแล้ว
ตอนเช้านี่ลุดินเนาะ
เดี๋ยวเช้ารู้ดิน
โอ้มีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวก
แต่เฮามาบ่พอเนาะว่าเนาะ
แม่นแม่น คือว่าบ่ได้มาบนนี้บ่
เฮาเฮาบ่ได้มาบ่งนี่
แม่นอันนี้เพิ่นออกอยู่จอมโพนหรือว่าตีนโพนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ได้ อืม
ปา พุ่นนะพ่อพี่น้องบ่ปวดบ่เนาะ
คักอีหลี
หักบานพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ้านก็เอาได้เนาะมือให้หนึ่งเฮ็ดชมเนาะ
แม่นอยู่ บานก็มันเป็นยังยังแข็งอยู่เนาะ
ยังแข็งอยู่นะ
พุ่นนะพ่อพี่น้องเป็นจุดๆพุ่นนะรอบข้างโพนมันรอบทั่วไปเลยพ่อพี่น้อง โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็สิไว้เจอกันในอีกหมู่ต่อไปอีกเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
นี่ขอเก็บก่อนเนาะ
ครับขอเก็บก่อน สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเลยพา
ว่า มาหาเฮ็ดบ่มนี่
แม่น พา พ่อแม่พี่น้องเรือพา เอฟ ซี เข้ามาหาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ายังบ่เจอ
พ่อแล้วบ่เฮ็ดนะ
หากับพ่อแต่เห็ดปวกพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดปัว
ตอนนี้เข้ามาโคกแล้วเนาะสิพ่อเห็ดอย่างเนาะมัน
ฮะ
ว้าเห็ดตะงูกพ่อแม่พี่น้องนี่นะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดละงูเฮ็ดละงูเรืองเลยเนาะ
เห็ดตะงูกเห็ดตะงูกเดือง อ่ามื้อนี้
หลายดี
พุ่นกับหมู่พุ่นน่ะเนาะ
โอ้
คือปลูกไว้พ่อแม่พี่น้องก็เคยเห็นแต่ในคลิปเนาะ
พุ่นกะ อืมอันนี้ของแท้ได้เนาะ
เคยเห็นแต่ในคลิปผู้อื่นอันนี้ของแท้เลยนี่ อืมเนี่ยเอากันมาไปพี่น้องมาเอาน้ำกัน
อืม เอา
เนี่ยเดือ
หาเฮ็ดปวกบ่ได้ได้บ่จังบ่ทาย
ไล่อยู่หายปวดอะมันย่านว่าคน มันคนหลายเลยบ่กล้าถ่ายเลย
คน โอ
เจอเมื่อนี้ก็เจอ้ลายหมู่อยู่เนาะ
โอ
เจอลาย้หมู่ลายพวกอยู่เพราะว่า ถ้าเฮาถ่าย อ่า ให้เบิ่งก็ย่านคนมาเอา
ยันหมู่มาเอาน้ำบ่
แม่ย่านหมู่มาเอานำประมาณนี้
โอ้
นี่ก็ถ่ายเฮ็ดละโงกอันนี้ออกมาโคกแล้วพ่อพี่น้อง
นี่ นี่ บ่มีหมู่ บ่มีหมู่เนาะอันเนี้ยในไทย
นี่ เฮ็ดละโงกออกเป็นหมู่เนาะ
อืม
เนี่ย
เห็ดงูก็เป็นหมู่เนาะเห็ดงูกันเนาะ
โงกเดืองไว้พี่น้องเลย
อืม
มามามาเบิ่งทางดอกบานพี่นี่
อ๋อ
นี่พี่น้อง
อ๋อหลายดีนะพ่อแม่พี่น้อง
มีดอกบานพี่นะ คุณ มีดอกบานเนาะ
นี่ดอกบานเนาะอันเนาะ
บานก็เอาวะ
มันก็เอาก็กินได้คือกันนะ
เอา นี่นี่ดอกบาน
อืม
นี่ก็
โอ้
คุณนะ
เพิ่นบ่มีคนเห็นเพิ่นบ่นี่เนาะ
น่าจะสงสัยว่ามีคนเห็นไหม
มันเดะได้เอาบ่ได้ได้ดอกนะ
เด็ เอาไปหลอกบ่ได้
โอ้
นี่นะ
ได้หลายได้เนาะเห็ดกะ
แม่นี่เห็ดเห็ดปวก
เห็ดปวกเพิ่นกับบ่ได้
เห็ดปวก เห็ดปวกกะหลอกงามก็มีอยู่มีหลอกงาม
เพราะว่ายังเขายังบ่ได้คัดเนาะ
แม่ยังบ่ได้คัดนี่รวมกันอยู่ตอนนี้เนาะ
อืม
เห็ดลาย นี่นะ
เออ พุ่น
เป็นตาแล้ว
ได้หลายเลยพ่อแม่พี่น้องเห็ดเพิ่นกัน
อืม
เมื่อกับบ่ได้มีแต่ตาเดียวได้สองตาละ
สองกระตา
เพราะว่ามาสองคนนะ
นี่ นี่ นี่งูเดือง อ่ะเก็บใส่ถุงยางอีกต่ออีก
อืมเห็ดเห็ดละโงกนี่คือสิเมื่อแกงเนาะ
แม่ให้งงไหม โอเค
อืม
ได้ดอกงามลายของพี่น้อง เนี่ย
เมื่อแกงโอ้
ได้ถุงนึงแล้ว
ไป โอ้ พี่
ป้าป้าไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันอีกเนาะ
นี่ก็ กระตาหนึ่งพี่น่ะพี่น่ะเห็ดเห็ดปัว นี่ของแม่น้องคุณน่านี่
โอ้งามเนาะ
แม่นของแม่น้องคุณน่างามเลย
เด็กเอาเลย
<laughs> ก็ก็บ่ได้เลือกเลยหากแต่ว่า
เจอแต่อันงามดิ
เจอแต่อันงามเด้
ไปโอเคโอเค
ไป ไปเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ
แม่นถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะ
กัน พอเฮ็ดปวดนี่ถ่ายให้เบิ่งเนาะมันเนาะ
โดยวันนี้สิพ่อให้โปรดได้ถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะ
แม่น
ถ่ายทาง เอฟ ซี ของเฮาหรือว่าผู้รับชมผู้น่ะเพชรงงหลอกคนกะแม่น้องหน้า นี่นะหลอกนี่ อืมพ่อแม่พี่น้องผู้น่ะ
อ้าแม่น้องหน้าบ่เห็นได้นี่
เรื่องเติมอยู่เนาะ
โอ้เห็ดงูเหลืองเลย
งูเดืองหลอกใหญ่
น้อย หาเห็ดงูเหลืองได้จ้ะ
แม่นต้องหาเฮ็ดงูเดืองเป็นเป็นหมู่เนาะ
เออ งามเลย
มาเลยพ่อแม่พี่น้องอืม ถ้าพ่อนี่ก็พ่อกินไว้อยู่ดอกเนาะเป็นหมู่หมู่อยู่เนาะ อย่างน้อยก็เจ็ดแปดหลอก ต่อหมู่หนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พอ หน้าเนาะอะไรถ่ายทำ บรรยากาศหาเห็ดให้พ่อพี่น้องให้ เอฟ ซี ของเราเบิ่งเนาะลองชม ตอนนี้ก็จอดรถไว้อยู่ เถียงอีกแห่งหนึ่งครับ <laughs> จำไม่ได้แล้วเหมือนเนาะ ลงกลับไปกลับมาอยู่พี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้เฮาหาเห็ดกับมุนไปมุนมาก็เลยจำ อ่า บ่อนจอดรถบ่ได้เนาะ สงสัยสิแม่นทั้งเทิงบ่เจ้าวะ เพราะมันเป็นตีนลงเนาะ แม่นเพราะว่าเถียงหน้าป้าเพิ่นก็อยู่ทั้งแคมดงพี่น้องอันนี้ออกมาโคกแล้ว โคกป่ากว้างครับพี่น้องเอ้ย คุณนะ เป็นแต่ม่วนพี่น้องหาเห็ดหาหอนน้ำกันเนาะ โดยโดย ทั้งพุ่นบ่ แม่นแม่น โอเคพ่อแม่พี่น้องคอยเจอกันอีกเวลาตอนเจอเห็ดเนาะก็จะได้ถ่ายทำบรรยากาศ ให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเราได้รับชมกันอีกคือเก่าหั่นแหละเนาะ โดยก็ ไว้สำนี้ก่อนเนาะ แต่พ่อแม่พี่น้องเจอบอนคนเอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดนะ เอาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เบิดเลยเนาะ มีแต่หาไม้แหละพ่อแม่พี่น้องหาหมู่ไม้เลยเนาะ จังใดก็ฝาก ติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ เพราะว่าบ่าวบุญจันทร์นี่ก็ มาหาเฮ็ดให้พี่น้องสามมือสี่มือซ้อนแล้วเนาะ โดยมือนี้ก็ได้ลายกันพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือนี้เฮ็ดออก อาจจะเป็น อ่ามือขับเฮ็ดออกมือสุดท้ายบ่ได้ว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสามมือสี่มือซ้อนอ่า ผ่านมาแล้วเนาะที่ได้หานี่เนาะ สบายดีมื้อนี้ก็พา พี่น้องเนาะมาหมุนป่าคือเก่า
มาเฮ็ดบ่
มาเฮ็ดปวกมาเฮ็ด
พ่อดะบ่ไหม
นะ
อ๋อ
พ่อแล้วมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่นี่
มื้อนี้ก็มาค่ำเนาะเนาะ
มาตอนแดงบ่
แม่มาแต่ธุระ อ่า ประจำวัน
อ๋อ
ประจำตัวว่าซั่นซะ
แม่น
ก็เลยมาหาน้ำหลางหมู่ก็ออกออกน้ำหลางพ่อพี่น้องเลยนะกำลังขึ้นพลิกดินเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าพุ่นน่ะ โอ้ ยพ่อแม่พี่น้องปก
คุณนะคุณนะ
หลายดิโอ
คุณนะ
้
ลายนี่พ่อพี่น้อง
ผู้ หลายเลย เอาเอาเอาไป
โดยโดยโดย เอาได้ปะ
เอาเด้อเอาเด้อ
มาหากำลังลูกดินนะ
เออ
ดอกน้อยๆนะพี่น้อง
แม่นแม่น ไป ป้าโชว์ให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งติ
เออ นี่ดอกน้อยลูกดินเลย
ป้าหลายดีนะ
นี่กระดอกวิดดินแล้วพ่อพี่น้อง
โอ้ พรีเอาคักเนาะฉันเนาะ
นี่พี่เอาครับเต็มป่าหมดเลยพ่อพี่น้อง
อืม ผู้ผู้พ่อแม่พี่น้องอ๋อหลายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งเลยเบิ่งเลย นี่
อืม
นี่ก็ น่าที่เอาเบ็ดยางสบายเลย
เพราะว่าคนเมื่อบ่ได้เนาะ
หมูมีคน นี่คนเมื่อบ่ได้วันนี้ วันนี้มาค่ำมันพี่น้องก็เลยได้ถ่ายคลิปให้
เอามารอบบ่ายเนาะ อ๋อ ถึงพ่อแม่พี่น้องพุ่น
พี่น้อง รับชมเลยเนาะ
หลายดีเลย อืม
งามได้พี่น้อง
เพิ่นเอาเอาทั้งพุ่นพุ่นหลายค่ะแค่นั้นพุ่นพุ่นพุ่นอ่ะ
ทางไหนก่อนทางนี้ก่อน
มันคัก
มาไว้พี่น้องมาจิ้มน้ำกันเนาะอุ้ยปวดเลยนี่
อืม อ๋อ
นี่
หลายดี คักเนาะ
คักคักคัก คิดว่าสิบ่เจอได้มั้ย
คิดว่าสิบ่ได้เลยได้มั้ย
แม่นพอมาน้ำดังหมู่เนาะมารอบบ่ายพี่น้องเลยพอเฮ็ด
แม่น มาดูตั้งสำราบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ
เฮ็ดมันก็ออกมั้นจะเบิดเลยเนาะ
ย แม่นมือมือนี่ก็เฮาคิดว่ามีแต่เฮ็ดบานเนาะ
แม่น
ผลสุดท้ายเฮากับพ่อเฮ็ดจุ่มคือเก่า
เฮ็ดจุ่มคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ
ก็ได้เฮ็ดจุ่ม
วาสนาของใครของมัน
เออหมานเนาะ
นี่ คิดว่ามาแต่ละมื้อก็บ่ได้ค่อยเสียเที่ยวกันนะ
พอ
ก็ได้ค่อนข้าง
แม่น <laughs>
อืม
อ๋อ
กำลังดุดินเลย
อ๋อขักอะไรพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอาให้ปวดบ่อย
อืม
ปวดจากจิ้มเด้เนาะ ถ้าบ่เป็น
ฮะจิ้มกัน
ถ้าบ่เป็นตากล้องให้เพิ่นนะโอ้ย
เออ จิ้มคักแล้วดิ
อืม หลายเด้นี่
อ่าอยู่นี่คุยเนาะ
นี่ นี่ที่ไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่าพี่นะ คักอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเลย หลายดี ผู้ใหญ่ พี่
มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเลยพี่น้องคิดว่าวันเฮ็ดบ่ออก
แม่นเบิด แม่น
คิดว่าเข้าว่าแก้บ่ได้
อ่าหลายดีเนาะ
ยังอยู่พี่น้อง นี่เพิ่นออกกำลังเนาะนั่นซะ
แม่น แต่กระดอกบ่ใหญ่ไปเลยเนาะ
แม่นก็
กระโบเป็นหยังเนาะเพิ่นโพดที่นี่เขาก็เอาแบบนี้เนาะ
แม่น ถือว่าโอเคอยู่ซั่นเลย
อืม อ๋อ
งาม จิ้มไปนะอย่างนั้นน่ะ
อ่านี่
จิ้มไปรถเนาะ
โดยอ่านี่นี่พ่อแม่พี่น้อง งามมาดีได้
ปวดแต่จิ้มไปรถที
แม่น
มันออกลาย ออกตามดินเพียงอันนี้
อืมเอาตำดินเพียง ดินเพียงเนี่ยมันจังอันเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นก็เลยหลอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืม อืม
ก็ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าคักอยู่
มาก็ถือว่าหมานอยู่นี่
อืม
มาค่ำคน
มาเฮามาตอนเฮา
แต่มาช่วงบ่ายเนาะ
เฮามาช่วงบ่ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ก็บ่ายสองแล้ว
บ่ายสองบ่เดี๋ยวนี้
นี่
อ๋อ
เวลาเบิ่งมาก็คือบ่ายสองแล้วพี่น้อง
อ่าเพิ่นเอาเขาก็สิคักโพด
บ่งขน
บ่งคนบ่ ของธรรมชาติเนาะ
ที่ว่าสิมาแต่เช้าคนก็มีเวียกไป
ไปธุระปะปามดิ
ไปธุระนะ ธุระ
อืม
ประจำตัวเจ้าของ
แม่
ประจำวันใช่ไหม
โอ้โหเพิ่นเพิ่นยังเอาอยู่ คัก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 
อืมครับอยู่ เราออกไปเรื่อยดิ
มันเพิ่นเพิ่นออกบ่บ่เป็นโม่เนาะอันเป็น
นี่
ห่างโยบเหยียบพุ่นนะพี่บองบองจุ่มเป็นดอกเป็นแดกไป อืม คักอันนี้นี่เป็นแถวอยู่พุ่นอ่ะ
ได้แล้วพี่น้องอู้ลายอยู่ได้อีก เนาะ
ได้อยู่ นี่อ่าคักเลย
เพื่ออะไรก็ย่อยนะพี่น้อง
พ่อบ่อย
มาความแดด
พ่อเด็กเลย
โอเคพี่น้องเบิ่งแม่น้องหน้าคนจิ้มเนาะ
ขอจิ้มกันเนาะ ปวดเลย
ปวดดิ
โอ้ปวดเลย
ปวดก็จิ้มแล้ว คิดว่าสิบ่เจอแล้วนี่คิดในใจ
คือว่าบ่เจอแล้วมัน
มาหลังหมู่ได้เนาะ
มามาดังเลยมารถสวยนี่
มารอบสวยที่คิดว่าสิบ่เจอก็ยังเจอคือเก่าเนาะ
เจอคือเจ้าคนหมาน อ่าย่องตัวเองแน่นอน
เองแม่นอยู่ถามประมาณนี่โอ้
ทางบ่หมานเลยก็บ่ได้เลย
แม่นอยู่คือผู้ได้หลอกคนน่ะ
อืม คัก
โอ้คนละ
เฮ้ย
ตั้งหัวมัน
โอ้ยังหลงอยู่เนาะ
ดอกกระคักอยู่พ่อพี่น้อง
ลูกก็ยองเนาะ
เช้านี่น่าสิจูมกว่านี้เนาะ
เช้านี่ก็สิพอดีวิทดิน
นี่จูมกว่านี้
นี่เพิ่นก็สิบานขึ้นมาหน่อยนึง
ฮุบฮูตัวนี้
ฮูบฮู
นี่ก็บ่ได้ว่าชาติฮุบแท้เนาะ
ว่ายังบ่ทันรูปแท้ยัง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 ลงยังสูงเลย
ยังยังจูม โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คอยเจอกันในอีกรอบหน้าเนาะ ถ้าเราเจออีกหมู่ต่อไปก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องอีกเบิ่งคือเก่าเนาะให้ปวดน้ำ
ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ
เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเลย
ได้มาหาน้ำกันดิ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะได้ จบสันนี้ก่อนให้พี่น้องคอยเจอกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ผิดพลาดประการใด
เหยียบเพิ่น เย็น
ขอโทษขออภัยเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องไอ้เจออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้เจอหัวนี้บานเต็มโพนเลยพ่อแม่พี่น้องรอบโพนเลยมื้อนี้เนาะ ถือว่าลายกันพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเลย
บานเนี่ยเนาะ
พุ่นละมีน้องหน้าเพิ่นกำลังมาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
พุ่นละ ทั้งพุ่นก็มีพ่อแม่พี่น้องข้างข้างโพนทั้งลุมโพนพุ่นเนาะ
ลายเนาะ
ดูลายมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าบานนะบานก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามัน
เอาเมื่อเห็ดฉ่มเนาะ
ตามฤดูของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องแม่นแม่น เนาะป้าด
แต่แต่แต่มันก็ยังแข็งเลย
แข็งอยู่บ่
แข็งอยู่
พุ่นละบาน ซาเมื่อมื้อเช้ามื้อธรรมการเมื่อคืนนี่เนาะน่าจะพอดีเนาะ
พอดีมากันคืน
แม่นการเมื่อคืนเมื่อวานนี่คิดว่าออกแล้วบ่นี่ กำลังลุดิน
ตอนตอนแดงอ่ะ
เนาะ
ออกแล้ว
ตอนเช้านี่ลุดินเนาะ
เดี๋ยวเช้าดูดิน
โอ้มีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวก
แต่เฮามาบ่พอเนาะวานเนาะ
แม่นแม่น คือว่าบ่ได้มาบนนี้บ่
เฮาเฮาบ่ได้มาบ่ฮู้เด้
อืมอันนี้เพิ่นออกอยู่จอมโพนหรือว่าตีนโพนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ได้ อืม
ปา พุ่นละพ่อพี่น้องบ่ปวดบ่เนาะ
ผักอันนี้
หักบานพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะ
มานี่ก็เอาได้เนาะมือให้หนึ่งเฮ็ดชมเนาะ
แม่นอยู่ บานก็มันเป็นยังยังแข็งอยู่เนาะ
ยังแข็งอยู่เลย
พุ่นละพ่อพี่น้อง
อืม
เป็นจุดๆพุ่นละรอบข้างโพนมันรอบทั่วไปเลยพ่อพี่น้อง โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็สิไว้เจอกันในอีกหมู่ต่อไปอีกเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
นี่ขอเก็บก่อนเนาะ
จ้าขอเก็บก่อน